สวัสดีครับ มาพบกับผมครับ Peter Logic G เอง คลิปนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องการสร้างเว็บไซต์เป็นของตนเองครับ ต่อจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ คือเราสร้างเว็บไซต์โดยตัวนี้ครับ Google Site นั่นเอง ทีนี้ครับก็มีเพื่อนๆหลั่งไมค์มาหาผมนะครับว่าเราสามารถสร้างเว็บไซต์ให้มันสวยกว่านี้ แต่ว่าก็ไม่อยากให้มันยากเกินไปได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับ วันนี้เราจะมาสอนตัวนี้ครับก็คือ Firebase นั่นเอง ตัวนี้นะครับก็จะเป็น service ของตัว Google เหมือนเดิมครับ ซึ่งบอกนะครับว่าตรงนี้ก็ฟรีเหมือนกันอีกทั้งนะครับ สามารถนะครับกำหนดชื่อเว็บไซต์เป็นของตนเองได้ครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาสอนวิธีทำกันครับ ซึ่งนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ ก็คือทางเรานะครับมีตัว LINE แอดครับ @logicg นั่นเอง ตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาพูดคุยนะครับ หรือว่าสั่งซื้อนะครับสินค้าของเราได้ก็คือตัว Digital Planner นะครับ หรือว่า Digital Notebook นั่นเอง แล้วก็นะครับอย่าลืมกรอกส่วนลดด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆที่เข้ามาสั่งซื้อนะครับ ชอบลืมกรอกส่วนลดนั่นเองครับ ก็คือจ่ายเข้ามาเต็มๆเลยนั่นเอง ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ครับ แล้วไปดูวิธีทำกันเลย
กดถูกใจกดติดตามเลย มาเริ่มขั้นตอนที่ 1 กันครับ นั่นก็คือการสมัครเปิดโปรเจกต์แล้วก็ตั้งชื่อเว็บไซต์เป็นของตนเอง ให้เรานะครับทำการเปิดเบราว์เซอร์นะครับขึ้นมา จากนั้นก็ทำการกรอก URL ลงไป https ครับ /firebase.google.com ครับ จากนั้นครับให้ล็อกอินนะครับด้วยอีเมลนะครับของตัว Google นั่นเอง ถ้าใครยังไม่มีก็ลงทะเบียนโดยใช้ Gmail ได้เลย จากนั้นครับให้เราทำการกดปุ่มสีขาวตรงนี้เลยครับ เมื่อทำการกดเข้ามานะ มันก็จะให้เราสร้างโปรเจกต์ใหม่นั่นเอง ก็กดเลย create project ครับ ส่วนใครนะครับที่มีอยู่แล้วก็จะขึ้นของเก่ามานะ ตรงนี้เราก็ตั้งชื่อนะครับโปรเจกต์ของเรา ซึ่งชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับ ก็จะส่งผลกับชื่อเว็บไซต์ของเราด้วยนั่นเอง ตรงนี้ผมขอพิมพ์คำว่า Logic G ไปละกันครับ จะเห็นได้ว่าพอเขียน Logic G ไปเนี่ย ชื่อเว็บไซต์จริงๆของเราจะเป็น Logic G 84นะครับ714นะครับ เพราะว่ามีคนใช้ไปแล้วนั่นเอง เพื่อนๆก็ลองตั้งชื่อลองดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้เราก็กด confirm ครับ แล้วก็ continue ไปเลย โอเค กดไปครับ ก็จะเป็นหน้านะครับให้ถามนะครับว่าจะให้ Google นะครับสามารถมาวิเคราะห์โปรเจกต์เราได้ไหมครับ เพื่อทำการนะครับวิจัยของเขานะครับ ก็เราก็กดยินยอมไปนะครับ ตรงนี้แล้วก็ continue ต่อไป จากนั้นครับก็เราก็ทำการนะครับยืนยันข้อมูลนะครับ ความถูกต้องแล้วก็เลือกนะครับในส่วนที่ Google นะครับจะวิเคราะห์ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ไหน แล้วก็เลือก Thailand นั่นเอง แล้วก็กด Create Project ครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการทำอย่างนี้ครับทำให้เรามี host นะครับที่สามารถวางเว็บไซต์เป็นของตนเองได้ครับง่ายๆ ซึ่งตัว Firebase นะครับก็จะมีฟีเจอร์อื่นๆอีกนะ ตรงนี้เราก็ให้เรากดตัว Continue ต่อเลยครับ ก่อนที่เราจะไปสร้างเว็บไซต์จริงๆนะครับ ให้เราทำการติดตั้งนะครับ โปรแกรมที่ชื่อว่า Node.js ก่อนครับ ให้ไปที่เว็บไซต์นะครับ nodejs.org ครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดนะครับ รุ่นที่เป็นเวอร์ชัน LTS ครับ ตรงนี้เลย ของเพื่อนๆนะครับ อาจจะเป็นเวอร์ชันใหม่กว่านี้ก็ได้ครับ ก็เป็นเวอร์ชันที่เสถียรสุดแล้วนั่นเอง จากนั้นครับเพื่อนๆก็สามารถกด next ไปเรื่อยๆได้เลยครับ ของผมนะครับก็เป็นการติดตั้งซ้ำนะ ก็เลยเป็นปุ่ม Repair ขึ้นมา แต่ของเพื่อนก็จะเป็นปุ่ม Install นะครับ ก็สามารถกด next ยาวๆไปได้เลยนั่นเอง ขั้นตอนนี้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมแต่ขั้นตอนนี้ยังไม่จบนะครับ ให้เรานะครับเข้าไปที่ตัว Firebase นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Build ครับ ตรงนี้เลย จากนั้นครับไปเลือกที่ Hosting ครับ แล้วตรงนี้นะครับมันก็จะมีวิธีการสอนเราครับ แล้วก็กดคำว่า Get Start ตรงนี้เลยนะ โอเค Hosting ครับ โอเค จากนั้นครับมันจะมีวิธีสอนครับ โดยการคัดลอกคำสั่งนี้มาเลยครับ แล้วก็ Copy มานะครับ จากนั้นครับให้ไปที่ตัว Start ครับ พิมพ์คำว่า cmd ครับ ก็จะเป็น command prompt นั่นเอง จากนั้นก็กด paste ลงไปเลยครับ แล้วก็กด enter ครับ มันก็จะทำการ install นะครับ ตัว Firebase Hosting ลงไปให้เรานั่นเองครับ เราก็จะรอนะครับจนกว่ามันจะเสร็จนะครับ หลังจากนั้นครับเมื่อเสร็จแล้วครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้เลยครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ มีหลายๆสีก็ถือว่าเสร็จครับ ตรงนี้ก็เขียนว่าอัปเดตเรียบร้อยแล้วเป็น ตัวนี้ครับเวอร์ชัน11.14 ครับ แล้วก็.1นั่นเอง จากนั้นครับให้ไปส่วนที่ 2 ครับ นั่นก็คือการ login project นั่นเอง ตรงนี้นะครับก็ให้ทำการนะครับ copy code มาเหมือนเดิมเลยก็คือ Firebase login นั่นเองครับ ก็ทำการ copy มาเลยนะครับ จากนั้นครับก็เมื่อเรา copy มาแล้วนะครับ เราก็ paste ไปที่เดิมครับ ที่ตัว command prompt ตัวนี้นะ โอเค copy มา แล้วก็คลิกขวา paste ครับ แล้วก็ enter ไปได้เลยครับ ตรงนี้ครับ ตัวชุดคำสั่งนะครับ มันจะวิ่งไปนะครับ ก็ให้เรากดตรงนี้คำว่า yes ครับ เพื่อเราจะยืนยันมานะว่าให้ออก reporting นั่นเอง จากนั้นครับเราก็ล็อกอินด้วยตัว Gmail ที่เราสมัครไปนะ แล้วก็กดอนุญาตไปนั่นเองครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โอเค successful ละ ถ้านะครับเพื่อนๆมีตัว warning ตรงนี้นะครับ ก็กด allow access ไปเลยนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับตรง cmd ของเรานะ ก็ตัวจะมีเขียนว่า login success นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ต่อมาครับมาถึงขั้นตอนที่ 3 แล้วเป็นขั้นตอนที่เลือกเทมเพลตเว็บไซต์ที่โดนใจของเรานั่นเอง ในที่นี้นะครับก็จะเลือกเว็บไซต์นะครับตัว BlueStack นะครับตัวนี้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ เพื่อนๆยังสามารถหาเว็บไซต์จากที่อื่นได้นะครับ ที่ทำเป็นฟรีเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้ก็เพื่อนๆก็ลองเลือกกันดูนะครับ ตรงนี้ผมก็เลือกจากเว็บไซต์นี้นะ ก็กด Write Demo ได้ครับตรงนี้แล้วก็สามารถกดฟรีดาวน์โหลดได้เลย ตรงนี้ครับก็จะมีแบบไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาได้เลยนั่นเองครับ จากนั้นครับก็ให้เพื่อนนะครับทำการนะครับ แตกโฟลเดอร์นี้ออกมาครับเป็น zip ไฟล์เนี่ยก็เราก็จะทำการแตกออกมาครับ ซึ่งผมนะครับจะสร้างโฟลเดอร์จัดเก็บเว็บไซต์ไว้ที่นะครับ ที่ไดดีเว็บนะครับ Firebase นั่นเองแล้วก็ Logic G ครับเป็นโฟลเดอร์นี้ จากนั้นครับให้เราไปที่ Command Prompt นะ ตรงนี้ให้เราพิมพ์คำว่า d underscore ครับ d score ครับ แล้วก็ enter นะ มันจะวิ่งเข้ามาดูสู่ไดดีครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า cd ครับ ตามด้วยโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ ที่ไปเก็บ path ของเรานั่นเอง ตรงนี้ผมก็ถึงขั้น Logic G นะ จากนั้นครับก็ copy code ตัวนี้มานะครับ แล้วก็ paste เลย ตรงนี้ครับจะเป็นการบอกให้ Firebase รู้ครับว่าตัวโฟลเดอร์ Logic G ตรงเนี้ยมันคือโฟลเดอร์ที่เราต้องการใช้เป็นเนื้อหาของ Hosting เรานั่นเอง ตรงนี้ก็พิมพ์คำว่า yes ไปเลยครับ จากนั้นครับตรงนี้ก็ให้เลือกนะครับว่าเป็นไฟล์ Hosting ครับ ก็เลือกตามรูปนี้เลยนะ ติ๊กตามข้อที่เราต้องการเลยนั่นเอง ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ Firebase นะครับก็จะมีหลายหน้าที่ของมันนั่นเอง มีทั้ง Hosting มีทั้ง Store นะครับ มีทั้ง Database นะครับ ซึ่งมันก็เยอะมากๆเลย แต่เราก็จะเลือกตามนี้เท่านั้นครับ ก็จะเป็น Hosting นะครับ แล้วก็เลือกครับ Use to นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือกโครงการของเราเลย ก็จะเป็นโปรเจกต์ Logic G นะครับ ตรงนี้กด Enter เข้าไป ถ้าใครไม่ทันนะครับ ก็ให้พิมพ์ตามนะครับ กลับมาพิมพ์ตาม ตรงนี้ก็เลือก no นะครับ เพราะว่ามันถามว่าเป็น single page ไหม แล้วก็จะทำการ deploy แบบ GitHub ไหมก็กด no ไปให้หมดนะครับ ก็เราไม่ได้ใช้ GitHub นะ แล้วก็เราไม่ให้เป็น single page นั่นเอง หลังจากนั้นครับคือคำสั่งตัว Firebase deploy นั่นเอง ตัวนี้นะครับก็คือการเอาไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์นะครับ ตัว Logic G ของเราเนี่ย ขึ้นไปใน Hosting ที่เรากำหนดไว้นั่นเอง จากนั้นครับเดี๋ยวเราจะทำการนะครับ คัดลอกนะครับ template ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ จากเว็บไซต์นะครับ unzip มานะครับเราก็มาวางไว้ที่ตัวโฟลเดอร์ Logic G Public นั่นเองครับ ก็ Copy มานะครับ เฉพาะสิ่งที่ใช้นะครับนั่นคือ .html นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ asset นี่ครับ แล้วก็อาจจะต้องใช้ from นะ ก็ต้องดูโค้ดด้วย หรือนะครับก็เอามาทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ก็ไม่ผิดอะไรนะครับ จากนั้นครับก็กดคำสั่งนะครับ Firebase deploy นะครับ อย่าลืมนะครับก็ต้องอยู่ใน path ของ Logic G ก่อนนะ แล้วก็พิมพ์ตัว Firebase deploy ครับ กด enter เลยครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นการอัปโหลดไฟล์ต่างๆครับ ขึ้นตัว host ของตัว Firebase นั่นเอง จากนั้นนะครับมันก็จะให้ URL ของเราครับ เราก็สามารถ Copy นะครับไป place ตรงเบราว์เซอร์ของเราได้เลย ก็ตรงนี้ครับก็ลองไปดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่า URL ก็ตรงตามที่เราต้องการนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้เว็บไซต์นะครับ ตรงตาม template ที่เราเลือกไว้แล้วนั่นเอง แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่านะครับ รูปภาพกับตัวข้อความนะครับ ยังไม่เป็นสิ่งที่เราต้องการนั่นเอง เดี๋ยวเรานะครับจะไปแก้ไขนะครับที่ index.html ครับ เราก็จะปรับรูปนะ โดยใช้ชื่อรูปเดิมนะครับ ในโฟลเดอร์ Assets นั่นเอง ตรงนี้นะครับก็จะขอละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสงสัยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกออกมาต่างหากว่า วิธีการดู HTML หรือว่าโค้ดต่างๆในไฟล์นั้นทำยังไงครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะคลิปมันจะยาวเกินไปครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการสร้างเว็บไซต์เป็นของตนเองครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ยากเกินไปเลยถูกไหมครับ เพียงแค่เราเลือก template ที่เราต้องการครับ แล้วก็แก้รูปแก้เทคนิดหน่อยครับ เราก็ได้เว็บไซต์นะครับที่เราต้องการแล้วนั่นเองครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ มีอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์หรือว่าเข้ามาพูดคุยที่ Line @logicg กันได้นะครับ ก็วันนี้นะครับก็สวัสดีครับ